ถึงจะเป็นคนละวันแต่ว่าเราถ่ายวันเดียวกันเลยอัดคลิปนั้นเสร็จมาอัดคลิปนี้ต่อเลยรีวิวซีรีส์เรื่องเกมทอยทะลุมิติคือซีรีส์ของทาง จี เอ็ม เอ็ม ก็แน่นอนผมก็เบื่อเต็มทีแล้วการขายนักแสดงขายหล่อขายสวยผมผมผม แย่แต่ว่าผมดูเพราะว่าไม่มีอะไรให้รีวิวอะก็เลยตัดสินใจดูตอนแรกอะผมรู้สึกว่าเขาเฉลี่ยตอนไม่ค่อย work การตัดแล้วทิ้งให้เราอยากดูตอนต่อไปมันคือเนื้อหาที่ดีแต่เขาเฉลี่ยตอนแม่งแม่งเออเขาน่าจะมีปัญหาในการเกลี่ยแต่ละตอนนะครับแล้วก็เนื้อหาที่เขาต้องใส่แล้วก็บริบทของละครด้วยแสดงก็เล่นห่วยเล่นแตกกันทุกคนเลยเชี่ยมีพี่คนนึงที่เขาเล่นดีอ่ะพี่คนที่เขาเล่นสวัสดีวันจันทร์แล้วก็เล่นไอ้ดาราเออเขามาเล่นเรื่องเนี้ยผมก็รู้สึกว่าเขาเล่นโอเคอยู่คนเดียวในนั้นเลยนะที่เหลือแม่งเล่นได้ค่อนข้างส้นตีนประมาณนึงเลยคนอื่นอ่ะมันทำให้เราไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นแต่คนคนนี้ทำให้เรารู้สึกได้จริงๆว่าเขาเป็นตัวละครแบบเนี้ยมันเลยเป็นตัวละครแบบเนี้ยขณะที่ตัวละครอื่นแม่งเหมือนเล่นแบบขอไปทีมึงนึกออกปะตัวละคร nerd nerd ก็ทำน้ำเสียงปัญญาอ่อนรักเรียนก็ต้องทำเสียงแหลมๆเหมือนกูดูช่องชิคกี้พายอะไรแบบนั้นหรือว่าตัวแบบตัวพระเอกก็ต้องทำเสียงทุกๆเฮ้ยเธอเฮ้ยเธอเฮ้ยเยอะเฮ้ยเยอะกูไม่ได้ต้องการที่จะดูอย่างเงี้ยมึงนึกออกปะเพราะฉะนั้นหักบานเรื่องนี้แต่ผมยังไม่ให้คะแนนนะดูให้จบก่อนผมถึงจะตัดสินใจได้ว่าไอ้เหี้ยซีรีส์เรื่องนี้แม่งให้คะแนนเท่าไหร่เหี้ยมากนี่มันจะมีอีกเรื่องที่กูจะมาเมาส์จะเป็นฉากที่พระเอกเปิดเรื่องมาแม่งโมโหละแล้วแม่งทะเลาะกับไอ้นั่นไอ้ชิมอนชิมอนแม่งพระเอกต่อยไอ้เหี้ยนั่นล้มไปฟาดกับบันไดเลยสักอย่างแม่งนอนหงายท้องอยู่เว้ยแต่เลือดแม่งเลอะหน้าผากอยู่ข้างหน้า <laughs> กูเลยจินตนาการภาพไม่ออกว่าแม่งมันต้องล้มไปมุมไหนวะนี่สมมุติว่าเนี่ยแม่งคืออันเนี้ยคือบันไดเว้ยถ้าเกิดมันจะล้มอย่างเงี้ยเลือดมันก็ต้องอยู่ตรงเนี้ยแต่เลือดแม่งอยู่อยู่ข้างหน้าถ้าสมมติล้มไปหรือมันเป็นล้มแล้วปึ๊กปึ๊กแล้วพลิกเหรอคือมันแบบอ่ะถ้าเพื่อนๆเห็นในคลิปอะแล้วมันล้มยังไงมันก็ล้มไปเลยแล้วทำไมเลือดถึงอยู่ข้างหน้าผมเลยแบบ what the fuck มันมันดูถูกคนใน TikTok จัดๆเลยแล้วคนใน TikTok แม่งก็เชื่อหมดเลยนะไอ้เหี้ยมึงไม่ตั้งคำถามมั่งเหรอว่าพระเอกอาจจะโดนจัดฉากมันอาจจะเป็นการแสดงก็ได้ไอ้เหี้ยเอ้ยมันไม่เนียนเลยอะไอ้เหี้ยตอนล้มอะพระเอกก็แสดงแข็งไอ้คนที่เจ็บก็ไม่รู้สึกเจ็บไอ้สัตว์เหี้ยอะไรมึงโดนกระแทกข้างหลังเลือดมึงไหลข้างหน้ากระดูกมันสะเทือนไหนไอ้สัตว์เหี้ยกูเริ่มเขินแล้วด้วย นั่นแหละ โอเค กูเสียงดังไปในที่สาธารณะกูไม่ควรเสียงดังขนาดนี้ก็ กลัวดราม่าก็พูดดัก นึกว่างูกูก็พูดดักเอาไว้ก่อนถ้าสมมติว่า ผมทำผิดพลาดประการใด ก็ขอโทษนะครับจริงๆผมมีค่อนข้างที่จะประมาทนะเพราะว่าคลิปเนี้ยเป็นคลิปแรกที่ผมออกมารีวิวหนังนอกสถานที่แบบนี้ คือมันไม่ใช่แค่ วันนี้เป็นวันแรกที่ผมทำด้วยแหละจริงๆอ่ะอันนี้คือคลิปที่สองแต่หมายถึงวันนี้คือวันแรก เพราะว่าผมกล้าพูดเลยว่าไอ้เหี้ยในวงการ YouTube เนี้ยกูแม่งเป็นคนที่แบบ บุกเบิกการออกมารีวิวหนังนอกสถานที่นึกออกปะคือแบบมันไม่มีใครหรอกไอ้เหี้ยดูหนังเสร็จ เขาก็นั่งรีวิวกันหน้าจอนั่งพากย์เสียงหรือว่า ตั้งกล้องนั่งถ่ายเซต มุมกล้องเซตไมค์นั่งถ่าย แต่กูแม่ง ออกมารีวิวข้างนอกไงเพราะกูรู้รู้ว่าแบบ เราไม่ได้มีแบบอุปกรณ์เท่าเขาใช่ไหมสิ่งที่เรา จะทำก็คือนะแม่งขายเรียวไปเลยช่วงหลังกูไม่มีเวลาออกมาเปิดหูเปิดตาด้วยกูทำทั้ง YouTube TikTok ไอ้ YouTube ลงจันทร์ถึงศุกร์ TikTok ลงจันทร์ถึงศุกร์ TikTok ลงว่าสาม สองถึงสามคลิปด้วยกูทำงานแทบจะตลอดเลยหยุดเสาร์อาทิตย์แม่งก็หลับแล้ว นั่นแหละจันทร์ถึงศุกร์ก็เลยโคตรเหนื่อยคือแบบว่า กลางคืนเหมือนมันไม่ใช่เวลาพักเหมือนเป็นเวลาตัดคลิปกลางวันก็ต้องตัดทำคลิป TikTok กลางคืนก็ทำคลิป YouTube ไม่เหนื่อยสัตว์มีโอกาสได้ออกมาเปิดหูเปิดตาข้างนอกอ่ะก็ถือว่าโอเคนะ อ่ะเดี๋ยวเซลฟี่เป็นปกคลิปนะชอบไม่ชอบไงคอมเมนต์มา